สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่หาดสอนะคะ พอดีว่าที่บ้านไฟดับ เราก็จะมาเที่ยวทะเลนิดนึง ลมเย็นนะคะ ไม่ร้อน บรรยากาศรอบๆค่ะ อันนี้เราจะนั่งคาเฟ่นะคะ อยู่ตรงติดกับชายหาดเลย อยู่ในหาดสอนะคะ มีที่นั่งเยอะแยะเลยนะคะ ลมเย็นด้วย นี่
กาแฟเราก็จะสั่งเป็นเอสเปรสโซ่เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ลูกชิ้นอะไรพวกนี้สามารถไปซื้อร้านข้างๆมาได้นะคะ เอามานั่งทานได้ นี่คือภายในร้านนะคะ ร่มรื่น มีที่นั่งเยอะ นี่ อันนี้จะเป็นส่วนของหาดสอนะคะ อยู่ติดกับคาเฟ่เลยค่ะ เดินข้ามถนนมานิดเดียวถึงเลย นี่ค่อนข้างร่มนะคะ ร่มไม้เยอะ แต่วันนี้น้ำลงค่ะ น้ำลงทะเลเลยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ตรงนี้จะเป็นส่วนของลานจอดรถนะคะ นี่จอดใต้ต้นไม้ตามนี้ได้เลยค่ะ